สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม GTA V โหมดซอมบี้นะครับ part ที่อ่ายี่สิบกันแล้วนะเป๊ะๆเลย อันนี้เราอยู่กับ map ที่ชื่อว่าซ่านะครับ ใช่ครับฟังไม่ผิดนะครับซ่านะครับ Z E ง่ายๆเลยครับ <laughs> สงสัยคนทำ map ขี้เกียจคิดชื่อมั้งครับ เอออันนั้นเป็นชื่อย่อนะชื่อย่อว่าซ่าผมส่วนชื่อเต็มเนี่ยก็ จำไม่ได้นะมันยาวครับมันยาวอันนี้จะเป็น map survival นะครับก็คือเนี่ยครับ มันจะมีแบบว่าบ้านของผู้รอดชีวิตบ้างแหละหรือว่าอะไรบ้างครับ แล้วก็มีคนขายปืนด้วยครับมีรถด้วยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะผมขอพังเข้าไปก่อน <laughs> มาพังแมปเขาเล่นแล้วเอ้ย ขอเข้ามาดูก่อนนะครับ นี่ครับมีซากรถ มาเช็คก่อนมาเช็คก่อน บรรยากาศนี้ให้เลยครับถ้าเกิดเงามันไม่แบบ ฟุบพับฟุบพับหายไปนะ โอเคขอปืนออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวตายครับอันนี้ผมปรับแบบมีซอมบี้วิ่งด้วยนะ เอ่อ อันเนี้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย มันคือน้ำมันโอเคครับเอามาทำไมเผาตัวตายเหรอ เอาปืนกลมาปืนกลเฮ้ยมาแล้วซอมบี้มาแล้วปืนอะไรดีวะยังหาไม่ได้เลย แอสซอช็อตกันก่อนแล้วกัน นะ ชับพง ได้ยินเสียงครับได้ยินเสียง คือรถก่อน รู้สึกว่าจากที่ผมดูในแมปนะมันจะมีเหมือนกับว่าเป็นร้านขายปืนด้วยนะอ่าซึ่งมันจะอยู่ภายในแมปเนี่ยครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าแถวไหนนะครับ เพราะผมก็จำไม่ได้เดี๋ยวต้องหาอีกทีครับอ้าวนี่ออกไปไม่ได้เนี่ยไอประตูตรงนี้เนี่ย มันพังแค่ส่วนเดียวครับ <laughs> ขับรถได้สะทุนมาก ขอโทษพอดีช่วงนี้เมาครับเมาอะไรเหรอเมากาวครับเปล่าไม่ใช่ เอแล้วนี่อะไรครับเนี่ย ม้าหมุนเหรอเอ้ยอะไรอะ มีกล่องพยาบาลด้วยครับ เย้กล่องพยาบาลเดี๋ยวขอเช็คให้ลึกกว่านี้ก่อนละกันครับ ต้องขึ้นไปข้างบนก่อน ว่าแต่ทางขึ้นอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยตรงนี้ไม่ถึงอ่ะ <laughs> โอ้ยไม่ถึงเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วครับแคมป์ผู้รอดชีวิต มาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย อืมขอมาเช็คก่อนนะครับ ยังไงเราก็ต้องมาเช็คอยู่แล้ว นี่ครับทำซะแบบปิดสมิธเชียว แน่มิดซะเมื่อไหร่โอ้ยดูครับ แคมป์ แต่ไม่มีผู้รอดชีวิตเลยครับ อะไรวะเอ้ยมีศพด้วยครับ The Walking Dead หรือเปล่า เนี่ยแคมป์แคมป์ที่ไม่มีคนครับโคตร alone คนไปอยู่ไหนหมดวะไม่มีคนครับ มีแต่ซากรถด้วยเนี่ย รถ <laughs> รถอู๋โคตรใหม่ครับ อ้าวมีกล้องส่องทางไกลที่ลอยได้ครับ อันนี้ นี่ครับได้ยินเสียงคนด้วยเพราะว่ามันบั๊กอะนะ บั๊ก บั๊กบั๊กกล้องลอย ผมเชื่อว่าพวกคุณนี่ได้ผ้าล่องหนจากแฮร์รี่พอตเตอร์มาแน่ๆเลยครับได้กันทุกๆคนเลย นะครับเนี่ยปืนลอยได้ด้วย เฮ้ยอยากให้มันตายเนี่ยลงไปไปตายซะ เอาปืน ยัดเข้คนล่องหน โอ้โหน่ากลัวว่ะ หลอนเลยเนี่ย ไปไปตายไปตายก่อน รู้สึกว่ามันจะมีร้านขายปืนด้วยนะครับร้านขายปืนของ Survival โดยเฉพาะเลยซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยก็ต้องหาเอานะครับ แต่ว่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยนะครับมันจะอยู่ในอุโมงค์นะครับอุโมงค์ที่ว่าคล้ายๆกับเป็นสะพานน่ะ แต่ว่ามันก็กึ่งกึ่งสะพานกึ่งกึ่งอุโมงค์นะครับ งงเปล่า เอองงนั่นแหละ <laughs> งงนั่นแหละ เอาเป็นว่าเอ้ยนี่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  ไหนดูดิว่าซอมบี้มันจะแดกไหม แดกคนดิ โอ้โหยิงไม่โดนด้วย ซอมบี้มันไม่สนใจปืนลอยได้เลยครับ ของแปลกอะเนี่ยซอมบี้ไม่สนหน่อยอ่ะ ว้ายเหลือสองนัดแล้ว ปืนลูกซองโคตรอนาถนี่ครับแดกกาแฟ กินกาแฟแม่ง แป๊บนะ ปืนลูกซองเหมือนน้อยเกิน นะ เอาปืนใหม่เอาปืนใหม่ ปืนลูกซองไปเก็บ เอ weapon drop ชิบหายแล้วอยากได้ปืนพกเลยครับปืนพกเลย มีกี่นัดเอ่ยสิบสองนัด ทำไมช่วงนี้กูจนกระสุนจัง ไม่เป็นไร เฮ้ยรีบรีบรีบเดี๋ยวซอมบี้วิ่งมา ตัวเรามันไม่ค่อยฉลาดเอ้ยปีนได้โอเค ตอนแรกผมนึกว่ามันปีนไม่ได้เนี่ยเพราะมันสูงอ่ะ แต่ว่าปีนได้ปีนได้โอเค กูไปแล้ว อยู่ไหนกันวะ นู่นข้างล่าง เหยียบก่อนเลยชนเหยียบเอ้ย หาทางขึ้นก่อนนะครับโอ้ย ลำบากลำบาก เราก็ไม่อยากซ่อมรถด้วยนะเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันมีซอมบี้วิ่งครับแล้วก็มีความเสี่ยง เฮ้ย airdrop ตรงนี้เลยนี่มานู่น นู่น drop โจงๆ โอ้ แล้วซอมบี้ก็มาครับ แล้วก็เผื่อว่าบางคนถามนะตอนนี้นะทำไมผมไม่ขับรถชนมาแล้วผมจะตายคารถเอานะครับคือมันยิงแม่นนะครับมันยิงแม่นนะครับมันยิงตายคารถได้เลย นะผมเลยไม่ขับรถชนมันดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะเสี่ยงกว่าเยอะเลย รอให้มันโดนซอมบี้แดกเยอะๆนะครับแล้วเดี๋ยวผมค่อย last shot ครับ last shot คนสุดท้าย เนี่ยเรารับในดงหญ้า นั่นนั่นนั่นมาแล้ว เขายิงกันแล้วกระหน่ำกันแล้ว ปืนพก นี่แน่ อุ้ยนั่นไงมันยิงโดนเลยครับเป็นไงครับโคตรแม่น ตัวนี้ snipe เอ้ย เอ้ยตัวนี้ไม่ตายยิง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 ขึ้นรถก่อนแล้วซอมบี้วิ่ง ได้ยินเสียงอยู่ โอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นเจ๊ทำผมเสียวหมดแล้วเจ๊ใจเย็นนะ เจ๊ วิ่งมาแล้วเฮ้ยยังไม่ตายเหรออุ้ยอุ้ยนี่แน่จิตสปิริตแรงกล้าบางอาจยิงต่ออีกเมื่อกี้ ตายซะ กะว่าจะใช้ stun การยิงครับแต่ว่าผมไม่อยากเสี่ยงนะครับ โอเคเก็บกล่องฟึบ weapon ห้าชิ้นปืน flare อีกแล้วครับ ปืน flare นะครับกำราบซอมบี้ได้ง่ายๆครับเพราะนัดเดียวมันตายเลยนะต่อให้เรายิงส่วนไหนของมันก็เหอะ เอ๊ะเหมือนเคยบอกไปใน part ที่แล้วเอ้ย นี่มันอยู่มัน fight กับ survival อยู่ครับไอ้พวกเนี้ย พวกโจรเนี่ย เดี๋ยวลองดูดิว่าเป้าสีฟ้าหรือว่าเป้าสีแดงจะหายไปครับ นะครับเรามาลองดูนะครับนี่ นี่ครับมันจะเผาเลยนะครับเป็นปืน flare ที่ firework นี่แน่ ปืนพลุปืนพลุ แล้วก็ปืน เอ เค snipe ปืน flare เนี่ยปืนพก อันนี้ได้มาสอง Compact Rifle นี่ผมชอบใช้นะครับ เก็บไว้เก็บไว้ โอเคที่เหลือเอาไปเก็บยกไว้ปืน flare เพราะปืน flare เนี่ยเรามีอยู่ในกล่องอีกหนึ่งกล่องแล้วนะครับเอ้ยอีกหนึ่งกระบอกดี snipe เก็บพกเก็บ flare gun เอาไป Compact Rifle เอาไป firework เก็บไม้แบตเก็บเอ่อเอ่อเอ่อ เอ็ม จี เก็บไรเฟิล เอส เอ็ม จี เอ้ย โอ้ยเสียวอย่าตุยนะ บอกตุยไม่ได้ตุยเป็นผู้หญิงไม่กูไม่เชื่อมึงเป็นสาวดุ้นใช่ไหมอือ แล้วก็ loot โอเคไปแล้วเฮ้ยเราต้อง loot ศพด้วยนะเพราะตอนนี้เนี่ยทรัพยากรเราน้อยนะครับ ทรัพยากรในการ craft ของเนี่ย นะน้อยน้อย ต้อง loot ก่อนครับแล้วก็เอาไป craft ของก็อย่างเช่น repair kit นู่น airdrop เกิดใหม่หรือเปล่าวะ <laughs> มึงเกิดต่อเลยเหรอเกิดใกล้ๆกันซะด้วยไปว่าแต่มันเป็นอะไรครับเมื่อกี้ผมอ่านไม่ทันนะครับลืมอ่านด้วย โอเคเก็บของก่อน เอาเป็นว่าเราอ่ากินอาหารก่อนนะครับ จะหิวตายแล้วเนี่ย กินก่อนครับ โอเครู้สึกว่าเราเก็บของ craft ยังไม่พอนะเพราะว่าเรา craft repair kit ยังไม่ได้ครับ ซึ่งตอนนี้ไอ้ repair kit เนี่ยก็คือที่ซ่อมรถนะครับเรามีอยู่สองชิ้น นะครับใช้ไปเยอะเลย กับ silencer นี่ ใส่บ้างดีกว่า มันบอกว่าใส่ไม่ได้กับปืนนี้ครับเออก็น่าอยู่นี่มันปืน เอ เค ใส่ที่เก็บเสียงไปอีกนี่มันจะแปลกๆเลยครับ เพราะว่า เอ เค เนี่ยมันเสียงดังอยู่แล้วไงนะครับใส่ไปก็เท่านั้นแหละ นะครับอาจจะเบานิดนึงเฮ้ย เฮ้ยพวกเองไฟกันนานยังวะหรือว่าแม่งโกงเรากันแล้วครับโกงเราแบบว่าเป็นมิตรกันแล้วอะไรเงี้ย นานเกินไปแล้วเนี่ย <laughs> หรือว่ามันผูกมิตรกันแล้วครับแล้วเราไปเผือกฆ่ามันเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราอาจจะดูสไวโวฆ่าก็ได้ มาไหน จอนอยู่ไหน มาแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ว่ารถเลี้ยวยากจังอ๋อดูล้อซะก่อนนะ แม่งก็ว่าอยู่ เลี้ยวยากชิบหายเลย โอ้โหรถรถพิการ เฮ้ยคันนี้เสียเปล่า คันนี้ไม่เสียครับเยส เหมือนมาให้เปลี่ยนพอดีเลยเนี่ยรถคันนี้ พระเจ้าประทานมาให้ครับ เหมือนได้ยินเสียงระฆัง อ๋อนี่โบสถ์นี่ว่ะ <laughs> เสียงระฆังนี่ weapon drop อีกแล้ว ตรงไหนอ่ะ เอาที่เดิมเลยเว้ยแต่เราไปช่วยพระชีวิตก่อนดีกว่านะเพิ่มโอกาสรอดให้กับเรานะในการไปฟาร์ม weapon drop ก็คือให้มันเป็นตัวตายตัวแทนนะครับ ฮัลโหล นู่นนู่นได้ยินเสียงปืนยิงกันอยู่อ่ะ อย่าบอกว่าเอ็งปะทะกันนานขนาดนี้เลยนะ ยังไม่สิ้นสุดครับ นู่นยังยิงกันอยู่ เฮ้ยโจรเหลือหนึ่งตัวแล้วโอ้โหโชว์ภูมิเลยทีเดียวเฮ้ยเฮ้ยมีคนมาโชว์โลหน่อย ฆ่าไปได้แล้วเพราะเมื่อกี้ผมเห็นมีอยู่สามนะครับ นู่นนู่นยิง ตายตายโดนลุมสกรรม เฮ้ยปุ๊บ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  เฮ้ย ยิงอะไรอ๋อยิงซอมบี้คนตายแล้วนะแป๊บนึงแป๊บนึงยังไม่ขึ้น ช่วยคนก่อน ถ้าเกิดผมจะไม่ผิดนะครับ Survival Max นะครับ ครับขอบคุณครับ คือผมช่วยผู้รอดชีวิตเนี่ยมันอยู่ที่เต็นท์หมดแล้วนะครับมันเต็มแล้วนะผู้รอดชีวิตอะ นี่ครับมันอยู่ที่ค่ายผมอะเต็มหมดแล้ว เฮ้ยลืมค่ายอีกแล้ว <laughs> เอาเป็นว่าพวกเองเอ้ยปืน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 ตกปืนตกเก็บปืนก่อน ไปเอา airdrop ไปเอา airdrop เฮ้ยเจ๊เปิดกระโปรงกันดีเหรออ๋อมันเป็นกางเกงครับ ได้รถตำรวจมา เดี๋ยวเราไปตรง airdrop ก่อนนะครับ เอ๊ะทันไหมเนี่ย แถมแม่งทางโคตรวิบาก ไปแอบซะอยู่ซ่องลึก แอบตรงนู้นเลยครับสุดมุมโอ้โหแสงแยงตามาก นี่ก็ซากรถครับ แล้วเดี๋ยวพอเราไปฟาร์มเสร็จเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาไอ้นั่นกันครับคนขายปืนนะครับ ว่ามันเนี่ยน่าจะมีปืน drop บ้างแหละนะ ที่ร้านปืนของมันอ่ะเอ้ยทันไหมวะเนี่ย เพราะทางมันซิกแซกมากเลยครับ แล้วแม่งก็อยู่บนเขาด้วย อย่ากระจุด <laughs> อย่ากระจุด drop rare item ในเกม Dark Souls อ้าอ้า อ้า เอ้ยพลิกเพชรไม่ทันแล้ว ลาก่อย ไม่เงยเฮ้ยนี่หรือเปล่าเนี่ยมันจะคล้ายๆกับอุโมงค์อย่างเงี้ยครับ ก็ไม่เชิงว่าเป็นอุโมงค์อ่ะแต่ว่ามันเป็นข้างใต้สะพานนะครับ นะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับ แต่มันอยู่ตรงไหนนี่แหละก็ไม่รู้เหมือนกันนี่เข้ามาในป่านี่หว่าเฮ้ยนั่นหรือเปล่า นั่นหรือเปล่า ต้องไปเช็คครับต้องไปเช็ค รถตำรวจ <laughs> ทำไมเสียงหวงเพี้ยนเพี้ยนยังวะ ฮัลโหลมีคนขายปืนนะเปล่าครับ ไม่มีอ่ะมีแต่หนู เอ๊ะตรงไหนวะ ผมจำไม่ได้แล้วครับ เหมือนเคยเห็นในรูปอะนะเห็นแวบเดียวจริงๆครับแวบเดียวจริงๆ เดี๋ยวขอขับหาสักแป๊บก่อนนะครับ แต่แถวนี้แหละนะผมเชื่ออย่างนั้น เฮ้ยตรงนู้นรถโจรเกิดนะครับเกิดไวจัง รถโจรจะมาไฟกับโซโฮอีกแล้วครับ นู่นมันขับเอ้ยมันเหมือนกับไปเกยตื้นตรงนู้นเนี่ย เป็นอะไรหรือเปล่ามีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ กูจะยิงให้เฮี้ยนจะปล้นรถจะปล้นรถมันนะครับดูรถมันก่อน พอรถตำรวจก็เริ่มเจ๊งไงเนี่ย เริ่มเสียหายหลายแสน โดยการขับรถสถุนของเราเอง นะครับนี่เอาเข้าไปเอาเข้าไป เฮ้ยรถตำรวจด้วย ทำไมไอ้พวกนี้มันชอบเอารถตำรวจมาวะ อุ้ยหลบ cover เดี๋ยวควักปืนออกมาก่อน เอาปืน flare ยิงเลยดิ เอ้ย ไม่โดนไม่โดน ปืนกลยิงแม่งเลย โจหัวแตกหนึ่ง ตรงนี้อีกสองตัวครับ เอ้ยเอ้ยตายตายตายในดงหญ้านี่แหละนี่เป่าแดงๆยิงเลยตายเออตายเรียบร้อย ไอ้นี่คนหรอกเหรอ นึกว่าซอมบี้ เฮ้ยซอมบี้วิ่งซอมบี้วิ่ง เฮ้ยเฮ้ย อย่า เดี๋ยวไอ้นี่มันนักทุบในตำนานเอาดีทุบเจอทุบ ทุบเจอทุบเอาดี เอาไหมไฟกัน ก๊อปเจอก๊อป เอ้ยกูทุบก่อนมึงตายกูทุบได้ก่อนมึงตาย เฮ้ยแม่งมันไปเอามาจากไหนกันนะรถตำรวจโคตรหรูเลย ยิงก่อนโอ้โหโอ้โห เอ้า เดี๋ยวยิงไม่โดน ไอ้ไอ้นี่ เมื่อกี้ยิงปุ๊บแล้วมันก้มหลบพอดีเลยครับ อะไรมันจะจังหวะเหมาะขนาดนั้น โอเคไปดีกว่า ไปครับไปไป เราจะไปหาร้านปืนกันนะครับ ที่อยู่ในอุโมงค์ ที่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนด้วย นะครับอุโมงค์ไร โอ้ย ขับชนจะเจ๊งอีกแล้ว เฮ้ยก็โทษทีก็ถนนมันลูกรังอ่ะ ไม่อ่ะผมขับมาเองอ่ะ โทษใครไม่ได้ต้องโทษตัวเองเอ้ย เอ้ยยังได้อยู่โอ้ย โอ้ยแสงสีสวยมาก งามงามอันนี้รูทดรอปครับ ทางซ้ายเราเลยไม่ไปอ่ะ เฮ้ยเอาไม่ใช่ไม่ใช่ ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ เฮ้ยนี่ไง นี่ไงครับ ใช่เปล่าวะ นี่มีรั้วด้วยมีรั้วด้วย ปกติมันไม่มีนะเอ้ยมีคนด้วยครับโอ้ยมีเปิดด้วย มีหมาด้วยครับฮัลโหล โอ้ต้อนรับอย่างดีเลยนะเข้าไปแม่งกูโดนหลอกกินเนื้อหรือเปล่าเนี่ยเผากินเนื้ออะไรเงี้ย ฮัลโหล นี่ครับมีเต็นท์ด้วย คนขายปืนอยู่ไหน ผมจะมาฆ่าเอ้ยจะมาซื้อปืนครับซื้อปืน นี่นั่งกัน เอ๊เหมือนกับ เหมือนกับในฟาคายครับ แบ่งพรรคแบ่งพวกเอา มีซอมบี้เข้ามาในค่ายแล้วนั่น เอ้ยไม่ปราบหน่อยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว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 เสียงเสียงเสียง ไม่ไว้ใจครับไม่ไว้ใจวิ่งไปก่อน ไปโหเยอะจังวะ โอ้เสียงเยอะเสียงเยอะตรงไหนกันแน่ อีนี่หรือเปล่าอีนี่ แล้วก็ไอไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่คนครับไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วทำไมไม่แดกคนแดกแต่กูเนี่ย มันมาอีกแล้ว กรีดกรีดเฮ้ยรถ โอ้ยเฮ้ย โอ้วิ่ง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  ยิงให้ล้มก่อนยิงให้ล้มแล้วก็ปีนบนรถโอเค เฮ้ยไม่ได้เด็กไม่ได้เด็ก เออยิงก่อนเลย ไอ้นี่อยากให้เผาด้วยไหมเอ้ย ถ้าเกิดจะยิงซอมบี้นะครับต้องยิงด้วยปืน flare ครับนัดเดียวนี่มันดับครับดับเลย ไหนวะ เฮ้ยตรงไหน ไอ้นี่ <laughs> จะเช็คอะไรครับเช็คประชากรเหรอฮะเดี้ยงหมดแล้วมั้งเนี่ย ปล่อยให้ซอมบี้เข้ามาได้ยังไงอ่ะ นี่ครับโชว์ เฮ้ยถังแก๊สถังระเบิด เฮ้ยมันจะระเบิดไหมวะ เฮ้ยนี่นี่นี่นู่นระเบิดจริงด้วย นึกแล้วว่ามันต้องระเบิด โอ้ยเสียงมันจากไหนกันวะ โอ้เสียงเยอะเสียงเยอะไอ้นี่ เอ้ยเอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ โอ้โหปืน flare สวยมากอ่ะ เป็นแสงสีสวยมากเลยครับ โอเค ถังคงไม่ระเบิดแล้ว <laughs> คงไม่ระเบิดอีกนะ แต่ผมยังหาร้านปืนยังไม่เจอเลยครับ หรือว่าผิดที่วะแต่ว่ามันมีร้านปืนแน่ๆเดี๋ยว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  ไอ้นี่ไอ้นี่ยิงยิงนัดเดียว เออเออเดี๋ยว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  ถ้าเกิดยิงตรงนี้เนี่ยมันตายกันเป็นฝูงแน่ๆพวกมันจะเผาไหม้รวมๆกันไป นี่นัดเดียวนี่ต่อยอดต่อยอด อุ้ยซอมบี้เยอะมากเลยอะ ซอมบี้วิ่งกรี๊ดอะ เอ้ยลูกซองดีกว่าชัวร์กว่า วิ่งก่อนแล้ว ไหนวะ มึงอยากกับซาบาต้า <laughs> มาลบกับกูแล้วมีกูอยู่คนเดียวเฮ้ยอะไรอะ อะไรอะครับ scrap อ๋อเป็นเหล็กให้เก็บสะสมครับ ซึ่งมันเป็นในเนื้อเรื่องหลักนะครับเป็นเนื้อเรื่องหลักแต่ว่าเป็นเหมือนกับของเก็บสะสมเสริมอะไรเงี้ย โอเคขอกินน้ำกินอาหารก่อน เอน้ำอาหาร น้ำอาหารนี่ กินดื่มกินดื่มสองชุดเลย แถมแถมอีก silencer นะครับผมว่าผมจะใส่ปืนอะไรดีครับเนี่ย ยูซีเออไม่ เจอแล้ว carbine แมวดีกว่า เออเอา carbine นั่นแหละ นะเอา carbine ครับเอา carbine ใส่ silencer ที่เก็บเสียง ฟึบนี่ รอบเลนได้ ตาย ตายตายตายหัวอยู่นิ่งๆเลยเออ อยู่ไหนอีก ไหนวะ อย่ากรีดสิ เอ้ยอย่า ไอเนี่ยไม่แดกเหรอมันนั่งรอให้แดกไอเนี่ยนะครับแล้วไม่แดกกันแล้วไม่แดกตูตูวิ่งหนีเกือบตายเนี่ย โอเคเหมือนกับในค่ายนี้จะไม่มีร้านปืนนะครับ คงต้องหาที่อื่น นะมันอยู่ในแมปนี่แหละ นะครับในแมปนี้มีเยอะโอเคนะครับจากที่ผมดู โอ้ยทำไมเสียงมันเยอะจังวะ ซอมบี้วิ่งเพียบเลยครับ จากที่ผมดูใน map นะครับ รู้สึกว่า Survival Camp เนี่ยนะครับจะมีอยู่สามจุดนะครับแล้วก็มีบ้านเราอีกหนึ่งหลังนะครับ บ้านเราเนี่ยรู้สึกจะอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้เลย เห็นผมดูใน map นะตรงนี้จะเป็น safe house เราครับ safe house ที่ว่าคนสร้าง map เขาทำมาให้นะ ส่วน จุดเอ่อ survival เนี่ยนะครับจะมีอยู่สามจุดครับก็คือ ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับตรงนี้หนึ่งจุด แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดที่สอง แล้วก็ตรงนี้สามนะครับ ส่วนไอ้จุดซื้อของหรือว่าขายของเนี่ย มันไม่ได้บอกในแมปนะครับซึ่งผมก็ โอเคไม่เป็นไร นะหาเองก็ได้ นะครับหรืออาจจะไม่มี <laughs> หรือว่าจำผิดแมปวะไม่รู้เหมือนกันครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราลองไปบ้านเราก่อนแล้วกันนะครับบ้านที่ว่าเขาสร้างมาให้นะว่ามันจะดูดีแค่ไหนนะครับ เอ้ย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 อย่าควับนะเว้ยอย่าควับตรงนี้นะเว้ยรถมีอยู่คันเดียวในป่าเนี่ย นู่นนะครับอยู่บนเขานู่นเลย เดี๋ยวลองไปดูซิ หรือว่าแถวนี้วะนี่หรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่ครับนี่แหละบ้าน นะ Home sweet home ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมมีหมาด้วยครับจะไล่งับกูไหมเนี่ย เก็บปืนก่อนดีกว่านะครับ เก็บปืน โอ้ยกลัวหมาเหลือเกิน หมาแม่งยืนแข็งมันหินเลย หมาตุ๊กตาหรือเปล่าเนี่ยที่มึงเอามาเอ้ยมีถังน้ำมันด้วยครับเก็บได้ไหม เก็บไม่ได้ครับแม่งของประดับฉากแหละ นี่ safe house เราครับมีมีดด้วยอยากได้จัง เอาไม่ได้ครับ มี <laughs> มีบ้องตะลุยอวกาศนะครับ อวกาศกาศอะไรเนี่ย มีกล้วยครับมีกล้วยแล้วก็กล่องกระสุนครับ ที่แม่งเก็บเอาไม่ได้นะครับ ประดับฉากทั้งหมดเลยแต่ว่าถ้ารวมๆเนี่ยถือว่าทำมาดูดีนะครับดูสวยด้วยแมปนะครับ สุดท้ายร้านปืนเราก็ไม่เจอนะครับและไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า Survival Camp รู้สึกว่าตรงนี้เราจะดูแล้วใช่ปะ เออเราน่าจะดูแล้วครับมันมีอยู่สามจุดนะครับตอนนี้ดูไปสองแล้ว ยังเหลืออีกจุดหนึ่งครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าตรงไหน โอ้ย Survival Camp อ๋อตรงนี้ผมดูแล้วครับตรงนี้ดูแล้วตรงนี้ดูแล้ว เหลืออีกที่หนึ่งนะครับก็คือตรงนี้ที่ยังไม่ได้ดูครับมันอยู่ในป่านะครับตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันเป็นแมปที่เขาสร้างขึ้นมาเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่าผมเหมือนจะไม่เคยเห็นนะ ไม่รู้ครับไอแมปส่วนเกินเนี่ย นะมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ จะอุ้ยเดียวทางตัน ขับลงข้างล่างแม่งเลยครับ อ้อยรถไม่ระเบิดบุญแค่ไหนแล้ว เอาแล้วรถโจรมึงมาเกิดอะไรในป่า แล้วถ้ากูตายในป่าเป็นผีเฝ้าป่าแล้วจะว่าไงเนี่ย คือจะมาดู survival ซะหน่อยครับแคมป์ survival มันอยู่ในป่าเนี่ยครับ นี่ต้องมาหาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เป็น Easter egg ในป่าครับ <laughs> ต้องมาหาแคมป์ผู้รอดชีวิตครับ อยากรู้ว่าในป่านี่มันจะเป็นยังไงครับแคมป์เนี่ย โอ้โห ใหญ่เท่าเบ้ง ทำไมกูหาไม่เจอวะเนี่ย เยส สวยอ่ะ สวยมากเลยครับ ตรงนี้เนี่ย สวยครับปะเต ปะเตเข้าไงวะ นี่ตูต้องเลาะหินไปเหรอโคตรเสี่ยงเลยนะ ถึงจะไม่ตายก็เหอะแต่ว่าก็น่าจะมีเจ็บตัวมั่งอ่ะ โอเคปีนไปดีกว่าปีนได้ใช่ไหมปีนได้ ปีนได้ก็ปีนครับโอเคนี่ครับ ซึ่งตึกนะครับหลังนี้เนี่ยมันไม่มีในป่าแน่นอนนะเป็นแต่ว่าเขาทำขึ้นมาเองนะครับ ก็ดูดีครับดูดีใช้ได้ แล้วก็ คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ แก้วกาแฟลอยได้ครับ หรือว่าบ้านหลังนี้มียานอาถรรพ์ มีวิญญาณอาถรรพ์หรืออะไรสักอย่าง นี่อะไรครับเนี่ยอัลไซเมอร์เหรอ เฮ้ยนาย เป็นอะไร <laughs> มันอ้าวแล้วนี่กูปีนอะไรเนี่ย เฮ้ย มีแก้วน้ำลอยได้แล้วก็มีคนมาเช็คอะไรด้วยครับ นี่ตรงนี้เป็นแคมป์ อืมมีสองคนเหรอทำไมน้อยจังวะ มีกันแค่สองคน เอ้รถบ้านนี่คุ้นๆนะเนี่ยไปขโมยมาจากบ้านตูหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ครับ ไม่มีมีดแต่ก็ของกระสุนแล้วก็หมาด้วย รู้สึกว่า Survival จะมีแค่นี้ ช่างน้อยนิดเหลือเกินแต่ว่าร้านปืนเราก็ยังหาไม่เจอนะครับแอบอยู่ส่วนไหนก็ไม่รู้ ก็โอเคผมสำหรับเกม GTA V โหมดซอมบี้นะครับ part นี้เนี่ยขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้ต่อ part หน้านะฮะ